ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ เหมือนกับโลกกำลังจะถล่มทลายลงไปชั่วพริบตา เมื่อเสียงกัมปนาทนั้นดังกึกก้องขึ้นกลางดึกของรัตติกาลภายในรถไฟสายยาวเหยียด เสียงโครมใหญ่นั้นยาวนานมันนานพอๆกับที่ขบวนรถไฟหลายโบกี้จะค่อยๆเอนลู่ลงข้างทางลากไปข้างหน้าอย่างแรงเพราะถูกหัวรถจักรลาก แล้วเสียงกรีดร้องโหยหวนอย่างตกใจ แกมเจ็บปวดก็ดังแทรกขึ้น มันเป็นสิ่งที่โหดร้ายเหลือเกินสำหรับค่ำคืนนี้ พุทธาไม่ทันรู้ตัวเหมือนกัน หล่อนเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัว ดังนั้นร่างของหล่อนจึงกระแทกกับพนักเก้าอี้ค่อนข้างจะแรงเอาการ และหล่อนคงจะเจ็บตัวไม่น้อยหากจะไม่มีอ้อมแขนแข็งแรงของผู้ชายที่นั่งข้างๆหล่อน กันและล้างร่างหล่อนเอาไว้ก่อน ทว่าศีรษะพุทธาก็ยังกระแทกเข้ากับเก้าอี้เข้าจนได้ ทำเอาหล่อนถึงกับมึนอึ้งไปทั่วหัว อึดใจใหญ่ๆรู้สึกหน้ามืดใจหวิว หล่อนจึงต้องแนบศีรษะกับขอบพนักรถอยู่แบบนั้นนานทีเดียว ไฟในโบกี้รถไฟดับพรึบลงกระทันหันจึงไม่มีใครมองเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถไฟขบวนนี้ นอกจากเสียงร่ำไห้คร่ำครวญของผู้คนผู้ร่วมชะตากรรมกันมาตั้งแต่ต้นทาง คุณ คุณเป็นยังไงบ้างครับ เสียงห้าวของใครบางคนดังถามขึ้น พุทธาจึงได้ตระหนักว่า ข้างๆร่างหล่อนซึ่งกำลังแนบชิดหล่อนอยู่นี้ต้องเป็นเขาคนนั้นแน่นอน พุทธายังไม่ได้ตอบอะไรเขาเพราะหล่อนพยายามจะเงยหน้าจากพนักเก้าอี้รถไฟ แต่หล่อนก็รู้สึกว่ามีหยาดเมือกเหนียวๆที่ส่งกลิ่นหืนกำลังลามไหลจากหน้าผากหล่อนลงมา และหยาดเมือกนั้นก็ค่อยๆลามไหลลงมาถึงริมฝีปาก หล่อนจึงได้รับรู้ถึงรสชาติเค็มปร่าของมัน ไม่ ไม่ค่ะ หล่อนตอบเสียงสั่นวิวเขาเขย่าหล่อนให้เงยหน้าขึ้นมองท่ามกลางเงามืดของไฟฟ้าริมข้างทาง เขาจึงได้เห็นเลือดเข้มข้นนั้น และดูเหมือนว่ามันกำลังไหลย้อยจากหน้าผากหล่อนลงมาไม่หยุด นั่น ฉันคงจะหัวแตกนะคะ หล่อนพยายามบังคับจิตใจตัวเองไม่ยอมให้อยู่ในห้วงของความหวาดกลัวเจ็บปวด จนต้องกลายเป็นคนควบคุมสติตนเองไม่ได้ แต่พอหล่อนหยัดตัวลุกขึ้นได้ก็ต้องรีบหลบสิ่งของซึ่งมันตะแคงอยู่บนที่วาง และกำลังล่วงพลูลงมายังเบื้องล่าง เมื่อรถไม่ได้ตั้งอยู่บนรางเดิมของมัน ชายหนุ่มรีบดึงหล่อนเบี่ยงหลบมันเสียทัน แม้กระนั้นมันก็ยังหล่นลงมาทับแขนขาหล่อนจนชาหนึบ เพราะสิ่งของบางชิ้นมีน้ำหนักมากนั่นเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นหรือคะ คุณ ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่คิดว่าต้องมีอะไรชนรถไฟขบวนของเรา เข้ากลางทางอย่างแน่นอน เขาประมาณสถานการณ์ มีเสียงร่ำร้องของผู้คนรอบข้างเริ่มดังเซ็งแซ่ขึ้น แม้แต่คนที่นั่งอยู่ตรงกันข้ามกับเก้าอี้ ที่พุทธานั่งอยู่ ก็ยังกรีดร้องออกมาอย่างตระหนก และในไม่ช้า แสงไฟสปอตไลท์ก็ฉายสว่างแทนแสงไฟฟ้านั่นเอง พุทธาจึงได้เห็นภาพทุกอย่างที่อยู่ภายในโบกี้ที่หล่อนโดยสารมา โอ้ คุณพระช่วย หล่อนใจสั่นหวิว ผู้คนที่หล่อนเห็นมาตั้งแต่ตอนกลางวัน บางคนกำลังถูกขาเก้าอี้ที่หักทับลำตัว แขนขาส่งเสียงโอดร้องครวญครางขอความช่วยเหลือ และคนที่โชคร้ายไปกว่านั้น เขานั่งคอตะแคงพิงพนักข้างรถไฟ ตาเหลือกค้าง ซึ่งเขาคงจะถูกของหนักๆกระแทก เข้าที่ร่างจนกระอักเลือด นั่นเขา เขาตายหรือเปล่าคะ พุทธาลืมไปแล้วว่าบาดแผลหล่อนที่หน้าผากนั้นเลือดยังไหลลงมาไม่หยุด เป็นภาพของคนที่โชคร้ายกว่าหล่อนให้เห็น จึงบั่นทอนจิตใจให้หล่อนลืมนึกถึงตัวเองไปเสียสนิท คุณห้ามเลือดที่แผลก่อนเถอะครับ ดูเหมือนเลือดจะไหลมากเชียว เขาควักผ้าเช็ดหน้าออกมาปิดปากแผลตรงหน้าผากหล่อน แล้วบอกให้หล่อนกดไว้แน่นๆ ส่วนตัวเขาเองก็รีบสลัดร่างลุกขึ้น เดินข้ามสิ่งของระเกะระกะ ไปยังผู้ได้รับบาดเจ็บคนอื่นๆ หญิงสาวมองไปยังเก้าอี้ตัวอื่นๆแล้ว นั่น ฮือ ลูกฉัน ใครก็ได้ช่วยลูกฉันด้วย หญิงแม่ลูกอ่อนลูกสามคน ที่พุทธาเฝ้ามองดูเมื่อตอนกลางวัน บัดนี้หล่อนกำลังนั่งกอดลูกน้อยในอกไว้แน่น ปากก็ร่ำร้องเรียกหาคนช่วยเหลือ เมื่อลูกคนเล็กของหล่อนกำลังสะอึกกับฟองเลือดจากปากและจมูก ซึ่งทะลักออกมาเป็นก้อนๆ เมื่อสัมผัสกับออกซิเจนเข้า ก็กลายเป็นฟองฟอดเต็มสองข้างจมูก อาการแบบนั้นไม่ใช่เรื่องดีเอาเสียเลย พุทธาจึงพยุงกายกัดฟันลุกขึ้น แม้ว่าร่างกายจะเจ็บปวดจนชาไปหมดทั้งร่าง หล่อนก็ยังฝืนตัวเองเดินไปหาผู้หญิง ที่อุ้มลูกคนนั้นจนได้ ไหนส่งเด็กมานี่สิคะคุณ ลูก ลูกฉัน โธ่ ช่วยลูกฉันด้วย หล่อนยังกรีดร้องและกอดลูกไว้แน่น ด้วยความตกใจจนไร้สติ พุทธราต้องยื้อแย่งร่างชักกระตุกของเด็กน้อยมาดูเสียแทน หล่อนเห็นดวงตาดำขลับของแกเบิกค้าง และเริ่มเหลือกลานกลิ้งกลอกไปมา ลมหายใจขาดห้วง เมื่อแกเป่าลมหายใจออกมาครั้งใด ก้อนเลือดก็กระฉูดตามมาทุกครั้ง คุณคะ คุณช่วยเด็กด้วยค่ะ แกเป็นหนัก พุทธราตัดสินใจอุ้มแก พาไปที่ช่องหน้าต่างของรถไฟ แล้วร้องตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่จากหน่วยช่วยเหลืออุบัติเหตุ ซึ่งเดินทางมาช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ จากรถไฟขบวนนี้กันบ้างแล้ว ไหนครับ ส่งเด็กมาเลยคุณ ผู้ชายในชุดเจ้าหน้าที่มูลนิธิ เข้ามาเขย่งร่างพูดกับหญิงสาว พุทธรารีบส่งร่างเด็กน้อยให้ทันที เด็กอาการหนักมากนะคะ ให้เครื่องช่วยหายใจเขาทันทีเลยค่ะคุณ หล่อนละล่ำละลักย้ำความกับเขา แม่เด็กวิ่งตามลงไปอีกคนหนึ่ง ปล่อยให้ลูกชายหญิงอีกสองคน ซึ่งไม่ได้เป็นอะไรมากร้องตามอยู่ข้างหลัง พุทธราจึงจำเป็นต้องเดินเข้าไปปลอบเด็กทั้งสองเอาไว้ หล่อนมองความหายนะจากโบกี้รถไฟขบวนนี้ได้ดี ว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงมากมายเพียงใด มีทั้งคนเจ็บ คนตาย และคนใกล้จะตายอยู่รายล้อมรอบกายหล่อนอยู่ตอนนี้ ชายหนุ่มคนนั้นกำลังช่วยตำรวจ งัดเอาร่างคนที่จมอยู่ใต้เก้าอี้ ที่หักทับอยู่ออกมา สถานการณ์ทุกอย่างเริ่มจะคลี่คลาย แต่ว่าก็ไม่วายเกิดเหตุร้ายขึ้น ที่โบกี้ที่อยู่ด้านหน้าตามมาอีกระลอกหนึ่ง เสียงมันคล้ายระเบิด พุทธราไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาอีก กับเสียงระเบิดที่ดังกึกก้อง และพะแนงไฟที่แตกพลุขึ้นสู่ท้องฟ้าหลายครั้งติดต่อกัน เพราะหล่อนเป็นลมซุบฮวบลงกองกับพื้น ทั้งที่สองมือยังยึดเด็กสองคนเอาไว้แน่นเหนียว ยิ่งกว่านั้นพุทธายังรู้ว่าคนที่อุ้มหล่อนลงจากรถไฟ ลงมาหาหน่วยกู้ภัยก็คือทหารซึ่งนั่งข้างๆหล่อนนั่นเอง เป็นนานเท่านานกว่าหญิงสาวจะรู้สึกตัว หล่อนได้กลิ่นแอมโมเนียฉุน โรยรอบตัวหล่อนไปหมด เสียงที่เจียวจ้าวก็หายไปด้วย เมื่อหล่อนลืมตาขึ้น จึงได้พบว่าตัวเองนอนปะปนอยู่กับคนอื่นๆอยู่ในห้องกว้าง ซึ่งมีใครอีกหลายๆคนที่นอนเรียงรายกันอยู่บนเตียง และสายยางที่เสียบอยู่กับแขน ก็ทำให้พุทธราแน่ใจ ว่าหล่อนต้องนอนอยู่ในสถานพยาบาลแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นแน่ ฟ้ายังไม่สว่างนัก แต่หญิงสาวในชุดสีขาว ก็เริ่มเข้ามาตรวจเช็คร่างกายคนไข้ รวมทั้งพุทธราด้วย คุณฟื้นแล้วหรือคะ พยาบาลสาวใบหน้าอ่อนใสคงจะเพิ่งจบใหม่ และมาทำงานใหม่ๆ เอ่ยถามหญิงสาวด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ค่ะคุณพยาบาล นี่ฉันอยู่ที่ไหนคะ ในโรงพยาบาลบางสะพานค่ะ เจ้าหน้าที่ส่งตัวคุณมาพร้อมกับคนเจ็บจากอุบัติเหตุ รถบรรทุกชนกับรถไฟขบวนนี้ค่ะ อะไรนะคะ รถไฟที่ดิฉันนั่งมานะหรือคะ ชนกับรถบรรทุก พุทธราคางอย่างไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง แล้วเสียงกัมปนาทที่ได้ยินขึ้น ก่อนที่เธอจะสิ้นสติลงไปนั่นล่ะ มันคือเสียงของอะไร แล้วรถไฟโบกี้ขบวนหน้า ก็ระเบิดขึ้นใกล้ๆกับตู้เสบียงนะคะ โอ้ หญิงสาวมือเย็นเฉียบ ไม่เคยรู้ล่วงหน้ามาก่อนเลย ว่าหล่อนจะโชคร้ายได้ร่วมขบวนด่วนนรกมาด้วยแบบนี้ แล้วคนที่โชคร้ายกว่าหล่อนนั่นล่ะ พวกเขาเป็นเช่นไรบ้างหนอ ขอฉันวัดประหลอดคุณหน่อยนะคะ อาการคุณเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ ดีขึ้นมากแล้วล่ะค่ะ พุทธราตอบ และปิดเปลือกตาลงอย่างอ่อนล้าในการเดินทางต่างๆ ว่ากันว่านั่งรถไฟทางไกลนั้นปลอดภัยที่สุด แต่หากเกิดเหตุร้ายก็อันตรายที่สุดเช่นกัน พยาบาลตรวจบาดแผลที่ศีรษะหล่อน ที่มันยังปวดหนึบๆอยู่มาก ทว่าพุทธาก็นอนเงียบอยู่ได้ไม่นาน หล่อนก็นึกถึงใครต่อใครในขบวนโบกี้ รถไฟที่หล่อนนั่งมองมาร่วมสิบชั่วโมงเศษๆได้ คุณพยาบาลคะ เด็กที่เล็กๆที่ป่วยหนักล่ะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง มีเด็กได้รับบาดเจ็บมากหลายคน แต่เท่าที่ฉันจำได้ เห็นมีเด็กทารกเพศชายวัยขวบเศษๆร่วมอยู่ด้วยคนหนึ่ง เขาป่วยหนักมาจากต้นทางแล้ว ทางเราได้ให้ออกซิเจนมาตลอดทาง แต่เมื่อมาถึงโรงพยาบาลได้ไม่กี่ชั่วโมง เขาก็เสียชีวิตค่ะ เขาตายแล้วหรือคะ พุทธาคราง ใจคอหดหู่อย่างบอกไม่ถูก ต้องเป็นเด็กคนนั้นแน่ๆเลย คนที่หล่อนกัดฟันลุกขึ้นไปอุ้มเด็กน้อย เอาไว้จากอ้อมกอดอันเหนียวแน่นของมารดา แต่แล้วเด็กน้อยก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างไม่หวนคืน ทั้งๆที่ ก็เพิ่งเกิดมาได้แค่ปีเศษๆเอง ใครกันหนอที่ลิขิตชีวิตเด็กน้อยด้วยเวลาอันแสนสั้นเสียเหลือเกิน แกยังไม่มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งต่างๆในโลกใบนี้เลย แต่ความตายก็มาขีดจำกัดความสามารถของแกเสียก่อน มันช่างเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย หญิงสาวนอนนิ่งๆอยู่เช่นนั้น จนกระทั่งพยาบาลทำหน้าที่ตรวจเช็คร่างกายหล่อนเรียบร้อยแล้ว พยาบาลสาวก็เตรียมตัวจะเดินย้ายไปยังเตียงอื่น หากไม่มีเสียงแผ่วของคนไข้สาวดังท้วงขึ้น เดี๋ยวค่ะคุณ ฉันจะขอติดต่อพนักงานรถไฟ เพื่อเอาสิ่งของของฉันจากบนรถไฟนะคะ อ๋อ เห็นจะไม่จำเป็นแล้วล่ะค่ะ เพราะมีสุภาพบุรุษคนหนึ่ง เก็บกระเป๋าของคุณไว้ที่นี่เรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณพร้อมจะออกจากโรงพยาบาล ก็รับเอาของของคุณแล้วกลับได้ทันทีเลยค่ะ พุทราจึงคิดว่า คงจะไม่ต้องถามนามของบุรุษผู้นั้น หล่อนสังหรณ์ใจ ว่าต้องเป็นผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆหล่อนในรถไฟ มาตั้งแต่ต้นทางนั่นเป็นแน่ แล้วพุทราก็เหลือบตาไปเห็นผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ ซึ่งเขาส่งให้หล่อนห้ามเลือดที่หน้าผาก มันใช่ของเขา แต่เจ้าของก็ไม่อยู่เสียแล้ว หล่อนจะนำมันไปคืนให้เขาได้ที่ไหนกันล่ะ